ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัตสัน Ghost Radio เอ้ย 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 ไม่ใช่ ขอสวัสดีวัน Haloween อีกครั้งอย่างเป็นทางการนะคะ Haloween ปีนี้นะคะ เพื่อนๆมี plan จะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ หรือว่าจะนอนดูหนังผีอยู่ที่บ้านกันนะ แล้วก็สำหรับธีม Haloween ในปีนี้นะคะกาฟิลก็มีไอเดียดีๆนะคะ ที่จะแต่งผีออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวัตสันทำทั้งทีนะคะ ไม่มีธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะ cover เป็น art toy ตัวดังกันเลยค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามกาฟิลมาเลยค่ะ ให้ทายว่าวันนี้เราแต่งตัวเป็นน้องคนไหนนะคะ ติ๊กตอก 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 เฉลย มอลลี่คอฟไบท์พอรู้จักกันไหมคะ น้องมาจากเรื่องเจ้าสาวศพสวย หน้าเราอาจจะไม่เหมือนน้องมอลลี่ก็ตาม ส่วนตัวเราชอบเรื่องนี้มาก ยิ่งทำเป็น art toy อย่าให้พูดเลย มันเพิ่มความน่ารักขึ้นไปอีก อาจจะไม่เหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ้าสาวศพสวย ผิวเขาเป็นสีฟ้านะคะ ฉะนั้นเราจะเริ่มลงงานผิวก่อน ด้วย palette paint สีทาตัว ลงให้ทั่วหน้าเลยนะ เกลี่ยให้กลืนไปกับผิว ใครที่มีคิ้ว แนะนำให้ปิดคิ้วก่อน ทารองพื้นปิดคิ้ว ให้เนียนกลบด้วยสี paint ตาม สี paint สีขาว มาทำไฮไลท์ตรงหน้าแก้มทั้งสองข้าง และคางก็เกลี่ยให้เนียน ส่วนไฮไลท์จมูกก็เอาพู่กันมาขีดเป็นเส้นตรง แล้วก็เกลี่ย จะ shading หน้าด้วยสี paint สีน้ำเงิน ไล่จากขมับมาแนวเฉียงไปที่มุมปาก แล้วค่อยๆ blend ให้เนียน shading หน้าผากและจมูกด้วยนะ shading อีกรอบ จุ่มสีน้ำเงิน เพื่อทำการ shading ซ้ำอีกรอบ ให้ชัดขึ้นตามไกด์เดิมที่ทำไว้ เพื่อความสมจริง มาที่ตาต่อกันเลย ใช้แปรงจุ่มอายแชโดว์สีน้ำเงิน blend บริเวณเบ้าตาให้ฟุ้ง ระวังไม่ให้เลยขอบเบ้าตาออกไปมาก เติม inner สีขาว เขียนที่ขอบตาด้านล่าง เพื่อทำให้ตาดูโตขึ้น ใช้สีดำ blend เฉพาะบริเวณปลายหางตา blend ให้ฟุ้ง เพื่อทำให้ตาดูลึกและโต ใช้อายแชโดว์สีน้ำเงิน สีเดิม เขียนใต้ตา blend ให้เนียน ใช้อายไลเนอร์สีดำ เขียนคิ้วแบบนี้นะคะ อายไลเนอร์เขียนขอบตาล่าง และจมูกให้เป็นสามเหลี่ยมเพื่อความเหมือน ติดขนตาทั้งด้านบนและล่างตามได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ทาลิปสีส้ม หรือส้มอมแดงตาม ref นะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วขอไปเปลี่ยนชุดสักครู่นะคะ กลับมาแล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เหมือนมอลลี่คลอฟไบไหมคะ แต่น้องมอลลี่เนี่ยปากจูเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว เราอ่ะก็อยากจะน่ารักให้ได้สักครึ่งหนึ่งของน้องจังเลย ลุคนี้ให้กี่คะแนนดีคะ ตอนนี้กาฟิลก็พร้อมที่จะไปเที่ยว Haloween แล้วนะคะ หน้าพร้อม ชุดพร้อม ขาดแต่เจ้าบ่าว เดี๋ยวไปหาเอาหน้างานแล้วกัน หวังว่าลุคนี้นะคะ จะเป็น ref ในการแต่ง Haloween ปีนี้ของทุกคนนะคะ งั้นขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ บ๊ายบาย